สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ แนะนำให้ชมกับรถเก๋งมือ2เช่นเคยนะคะ คันนี้ 69,000 บาทค่ะทุกท่านสามารถเจรจาต่อรองพอได้ค่าน้ำมันนิดหน่อยนะคะ Nissan Cefiro ค่ะทุกท่าน 69,000 บาทนะคะ Nissan Cefiro A33 เครื่องยนต์ V6 2.0 ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 02 นะคะ รถบ้านแท้ๆผู้หญิงใช้งานค่ะ ไม่เคยดมแก๊สนะคะ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ค่ะ ยางปี 2022 ฟิล์มดำรอบคันเพิ่งติดใหม่เช่นกันค่ะ สวยดูดีเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่อย่างสไตล์ผู้ดีเลยค่ะทุกท่าน เรียบๆนะคะ ภาษีพรบปี 66 กุญแจรีโมท แอร์ออโต้นะคะ เบาะไฟฟ้าค่ะ มีแอร์แบ็ก2ใบนะคะ ABS ดิสเบรก4ล้อค่ะ ภายในก็สวยสะอาด เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ในโทนของสีครีมมีแตกลายนิดหน่อยตามอายุการใช้งานนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก ปรับข้างไฟฟ้า มีไฟตัดหมอกค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ และมีเครื่องเสียงแบบเดิมๆค่ะทุกท่าน มีแอร์แบ็ก2ใบ เอกสารครบนะคะ พร้อมกับผู้ขายรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ เน้นขายตามสภาพนะคะ ในราคา 69,000 บาท รถยนต์คันนี้นะคะ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เลื่อนเข้าออกไม่ได้นะคะ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับได้ที่รังสิตคลอง3ธัญบุรีค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ ถูกใจยังไงติดต่อโดยตรงและนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ